นะคะปลาสองลูกวันนี้อยู่
ครับผม
ครับ
แฟชั่นเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
เป็นไงน้องชายอันนี้วันที่สองนี่เมื่อวานก็มา
ใช่วันนี้วันที่สองใช่ครับผมก็ดีใจมากๆครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสมาเดินแบบในงานนี้นะครับผมตื่นเต้นมากแต่นี่คนนี้ครั้งแรก
เป็นไงเป็นไง เออจริงๆ
เอ อ
จริงๆเคยมา SiamCenter บ่อยมากนะแต่ว่ามาเดินซื้อของอันนี้มาเดินแบบมันก็คนละแบบกัน
อืม เออ
<laughs> ตื่นเต้นครับผมแล้วก็เป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณทางผู้จัดการมากๆครับที่เชิญพวกเราสองคนมาเป็นตัวแทนของ
อืม
Jasper นะครับผมใช่โปรเจกต์ Jasper นะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็
ใช่ครับผม ใช่ขอบคุณมากนะครับ
ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าแบบไม่ได้เดินแบบมานานมาก
เฮ้ยแต่พี่เดินดีมากคนนี้เดินดีมาก
เห็นเหรอ
<laughs> เดี๋ยวอยู่ดูอยู่ข้างหลัง
อ๋อเหรอ
ใช่แอบชะเง้อดูอยู่
อ๋ออ๋อพี่แอบจังเลยดูโอเค
ใช่ครับผม
อ่ะแต่ก็เรายังไงกันดีเดินแบบสองวันนี้เรามีคนมา follow ตลอด
<laughs> เออ
ไม่ต้องเออเขาเราก็มี
อะไรนะ
อ้าว
เออเราก็มี
ไม่ต้องเออเขาเราก็มี
<laughs> เขาเขาเดินพรมไงเขาเดินพรมไง
อ่ะ งั้นเอาเป็นเอาเรื่องของเมื่อวานก่อนดีกว่า
อ่ะเรื่องของเมื่อวานก่อน
อ่า
เตรียมเหลาผมก่อนเลยนะ
เรื่องเรื่องของวันนี้เอาไว้ทีหลัง
อ่าแหนหนีเลยนะ <laughs> ก็เมื่อวานเขาเดินพรมไงผมก็เดินแบบครับผมก็ไม่มีอะไรคุณดีกว่าวันเนี้ย
โอ้ ไม่แป๊บนึงถามก่อนถามก่อนเดินคนละงานใช่ไหม
ครับ งานเดียวกันครับผม
อ๋อ
ใช่
เขาเดินพรมเองเดินแบบ
ใช่ ครับ
เดินพรมกับเดินแบบสามารถกลับพร้อมกันได้ด้วยเหรอ
ได้สิเพราะงานเลิกพร้อมกันใช่ครับผม
หรอปกติเอารถมานี่
ก็ มันใช่วันนั้นมันรถติดไงครับผมก็เลยนั่งแก๊ปมาครับผม
อ๋อมันไม่ได้เนาะ มัน คือมันมีลุงมาอยู่ข้างๆแล้วมันต้องให้ลุงไปส่งหน่อยอะ
เออไม่ต้องไม่ต้องว่าเขาเราวันนี้เนี่ยเขามานั่ง
<laughs> ประหยัด ประหยัดค่าน้ำมัน
follow เลยนะ
อะไรนะครับ
วันนี้เขามานั่งอยู่หน้าเลยนะ
นี่เขาขโมยบัตรมาจากใครครับเนี่ย
นั่งแนวหน้าเลยนะของคุณหน้า
อ๋อเหรอเออมาให้กำลังใจมาให้กำลังใจครับบอกบอกไปแล้วว่าตื่นเต้นมากแล้วเขาก็บอกเออเดี๋ยวไปให้กำลังใจอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ มีหน้าล่ะเดินเมื่อกี้นี่แบบอย่างนี้เลยขึงขังเลย
ไอ้ต้าเบาได้เบาเบาได้เบา
มีแรง โทษครับพี่ นะครับ
เราทีมเดียวกันเราอย่าเล่นกันเองก็
ได้เลยครับ <laughs>
อ่ะแต่ก็เนาะเรายังแบบเผื่อว่าโอกาสข้างหน้าเนาะวันนี้แบบอ่ะเราเดินแฟชั่นแล้วเผื่อว่ามีเจ้าไหนเขาอยากได้อีกเราก็ยังรับดู
ครับ
อ่าจริงๆรับได้เสมอ
ได้อยู่
ได้เสมอเลย
นะครับผมถ้า
ครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สองสามสี่ห้า
ครับผม
วันนี้นะครับถ้าเห็นใครใครใครลูกค้าท่านไหนเห็นนะครับผมแล้วถูกใจโดนใจถูกต้องแล้วก็สามารถติดต่อได้นะครับผม
ครับผม ใช่ครับผมจริงๆยังมีอีกสองคนนะครับผมวง Jasper ของพวกเรานะครับ
ใช่ครับผมติดต่อได้นะครับผมของผมทางคุณโดนอันนี้ทางคุณแอนนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ <laughs> แล้วมีพี่ปอนพี่จุงเนี่ยนะครับผมก็นะครับ
ได
โอ้เคถ้างั้นมาพูดถึงงานเราสองคนบ้างเนาะ
ครับ
อ่ะเราอ่ะเปิด Jasper สักหน่อยอ่ะ
ได้เลยครับผม
โปรเจกต์นี้ออกมาพักนึงแล้วเนาะแต่กระแสตอบรับยังดีมากๆแล้วก็
อ่าใช่
ผม
ขอบคุณแฟนๆมากๆนะครับที่ อ่า
ที่แบบให้การสนับสนุนพวกเราอย่างดีมาตลอดครับผมเพลง Sadistic ตอนนี้เราหกล้านวิวแล้ว
ใช่เลย หกหกล้านวิวแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับออกมาไม่ถึง
เยอะมาก
สองสาม เดือนเองมั้งก็แบบหกหกล้านแล้วก็ขอบคุณแฟนๆมากๆนะครับผมก็สามารถฟังต่อได้ยาวๆเลยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะฮะ
ๆประมาณสองสามเดือนเองอืม <laughs> เอาจริงๆอ่ะคุยกับ member ตลอดเลยว่าแบบ ไม่เคยคิดเลยว่า จะได้การตอบรับที่ดีขนาดนี้
ใช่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 แล้วก็แบบ เราเราเราเคยเราเคยมาโปรโมทโปรโมทที่ตรงตรงนี้ตรงนี้
อ่าตรง
อะไรนะ
อ่าลีโด
ลีโดลีโด
อืม
แฟนๆเยอะมาก
จริงครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยวันนั้นแบบเป็นเหมือนครั้งแรกด้วยมั้งที่มากับจัสเปอร์แล้วเห็นแฟนๆเยอะขนาดนั้นไม่ไม่รวมสตาร์ลิมปิกนะ
ใช่ครับ อืม
ใช่ก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่เห็นแฟนๆสนับสนุนพวกเราเยอะขนาดนี้นะครับ
ครับผม
เราเป็นศิลปินเต็มตัวซะแล้วตอนนี้ยังไงดีล่ะ
ก็
พัฒนากันต่อไปพัฒนากันต่อไปพัฒนากันต่อไปใช
ใช่ครับ อื่ มก็คุยกับพวกพี่เขาตลอดครับว่าแบบเราจะพัฒนาตลอด
ใช่
ทั้งยิ่งแบบเพลงต่อๆไปด้วยเนาะเราจะทำให้มันดียิ่งขึ้น
ใช่ครับพวกเรื่องเรื่องเรื่องการเต้นหรือว่าการร้องเนี่ยถ้าเรามีเวลาเราก็จะมาเรียนกันตลอดครับผมแล้วก็
ใช่ครับผม
แล้วก็ up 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 skill เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับไม่ไม่อยากแบบให้มันเท่าเดิมอยากให้เพลงเพลงต่อไปเนี่ยมันดูเก่งขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช
แปล่ว่าแบบนี้อาจจะมีซิงเกิลถัดไปอีก
แน่
แน่
เอาจริงๆทุกคนก็ต้องอาจจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าหมายถึงว่ามันออกเพลงแรกมาแล้วมันจะไม่มีเพลงสองได้เยี่ยงไรสิ
รู้อยู่แล้ว ครับผม ใช่เพลงสองมันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ไหม มันต้องมีอยู่แล้วคนเพราะว่าแฟนๆเนี่ยให้การตอบรับเราดีมากๆเราก็ต้องให้การแบบตอบแทนไปหน่อยการออกเพลงสองเนี่ยแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาช่วงไหนตอนไหนอะไรยังไงก็ต้องติดตามรอกันต่อไป
อืม ใช่ครับผม เออ เออครับผม ใช่ฝากทุกคนครับ
ว่าเพลงแรกนี่มันแบบว่าขอแรงๆอย่างนี้แล้วเพลงที่สองมันต้องยังไงมันต้องแรงกว่านี้อีกเหรอ
น่าจะขอเบาๆอีกนิดนึงครับผม
เออขอเบาๆขอเบาๆหน่อย
ขอเบาลงมาเลย
เพราะว่าแรงไปแล้ว
<laughs> ครับผมมาก็เอ่อที่ที่คุยกับพวกพี่ๆนะครับผมก็จริงๆก็มีแนวเพลงมาบ้างเป็นแนวไอเดียอะไรอย่างงี้ครับผม
อือฮึ ใช่ครับผมก็จริงๆได้ได้คุยกันแบบเบื้องต้นไปแล้วตอนนี้ก็ยังแบบปรับแก้กันอยู่อะไรกันอยู่อย่างเงี้ยครับผม
อืมๆ ใช่ครับ อืม
อ่ะถ้างั้นก็พูดถึงซีรีส์ของเราหน่อยสารหัสเทวดา
อ่า
ครับผม
อ่ะ
นี่เลิกเลิกให้ลุงเขาหลอกยัง
อะไรนะครับ
เลิกให้ลุงเขาหลอกแล้วร้องไห้หรือยัง
เดี๋ยวนี้เขาไม่หลอกแล้วเขาชวนกันไปอยู่ด้วยกันแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เออ
อ๋อเขาไม่เคยทำให้ร้องไห้เลยเนาะ
ไม่เคย
เดี๋ยว
ไม่เคย
ย้อนกลับไปดูกันด้วยนะฮะว่าใครไม่เคยทำให้อ่านี่ร้องไห้นะฮะเออน้องกันเนี่ย
การน้องกันนะ ความรักทำให้คนตาบอดเออครับก็ขอบคุณแรงสนับสนุนมากๆนะครับผมก็ตอนนี้เห็นทุกคนแบบชื่นชอบซีรีส์สายรหัสเทวดาก็ขอบคุณมากๆครับผม
อืม ใช่ครับผม ใช่ขอบคุณมากติดตามพวกเราได้นะครับผมตอนนี้ก็
อืม
อี พี เท่าไหร่นะ
ตอนเอ่ออีกสิบเก้าครับผมใช่ต่อไปจะยี่สิบแล้ว
จะ อีพีสิบเก้าแล้วสามารถติดตามเราได้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็
จริง
พี่ๆทุกคนในเรื่องด้วยนะครับผม
ใช่ครับผมตอนนี้ part ไฟฟ้าวาย part พี่จูเนียร์มาร์คนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
แต่ก็ก็ยังมีเราสองคนอยู่ประป่ลายมา
ใช
แต่ก็ยังมีบ้างมีบ้าง
เรื่อยๆเนาะ
นี้แน่นอนครับผม
ครับผมใช่ซึ่ง
กว่าซีรีส์จะจบเนาะแข็งมาแล้วเนาะ
แต่จริงนะคนอะไรไปไปอยู่
อยู่แต่ละเล่าเนาะ
เออไปอยู่ร้านแล้วทุกทุกคืนงงเหมือนกันนะไม่เหนื่อยไม่พักไม่ผ่อนมีเรียนก็ไม่ไปตื่นเช้าไปเรียนบ้าง
ไม่ก็คิดถึงเพื่อนไงอยากอยู่อยากหาเพื่อนไง
มหาลัยไม่เจออ่า
อา
เอ่อซีรีส์เรื่องนี้ทำให้รู้ว่ากินเหล้าได้แต่กินข้าวบ้างครับผม
อ่าโอเค เออแล้วเนาะก็ฝากแฟนๆเนาะ
ใช่
ครับ
อ่ะเร็วๆนี้อ่ะของเรามี
ครับผม
แอล โอ แอล ด้วย
ครับผมอ่ะก็ฝากด้วยนะครับผมใกล้ๆนี้ก็มี
อืม
แอล โอ แอล Fan Fest นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ
เออ
ครับก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด คู่ด้วยกันเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเยอะมากนะครับ ใครที่มาเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน แต่บัตรโซเอาไปแล้ว ก็ต้องขอบคุณทุกๆ
เอาแล้วอย่างนี้พี่อยากไปที่พี่ไปยังไงอะบัตรโซเอาแล้วเนี่ย
พี่มีบัตรพิเศษให้อยู่แล้วครับผม
อ่าเดี๋ยวพี่เอาบัตรแซนต้าไปแล้วกันที่บ้านแซนต้าไม่ต้องไปเดี๋ยวพี่ไปเอง
เอ อ เฮ้ย ไม่ได้สิ
<laughs> พี่ขอสองใบนะ
งั้นพี่ขึ้นไปเต้นทางผมแล้วนะ
เอาไม่ไม่ได้ดิ
ครับผมก็ฝาก แอล โอ แอล ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ทางงานสุดท้ายฝากงานนี้หน่อยมีไปถึงวันที่แปดเลยแบบ
อืม
งานนี้งานนี้
อืม
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมงาน The Summer Trendsetter นะครับผมก็มีถึงวันที่
ใช่ครับผม
แปด เลยนะครับผม
ใช่ครับผม
มีแบบศิลปินอีกหลายคน
ใช่มีศิลปินอีกหลาย ๆ ท่านเลยนะครับผมถ้ารักใครชอบใครก็มาดูกันได้นะครับหรือว่าอยากตามหาความสุขใหม่ ๆ ก็มาดูศิลปินหน้าใหม่
อืม
ๆ ได้นะครับผม
อ่ะ ใช่ครับผม
โอเคครับผมเรียบร้อยขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะครัับ
บ
ขอบคุณ